สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนนะคะ สวัสดีพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อน เป็นอะไรนะคะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเลยเนาะค่ะ ช่วงนี้นะ บ้านป้าแพรนะกำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บ้านพี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเมื่อละบ่ เจ้าหมานอยู่บ่ปีนี้นะพี่น้อง มื้อนี้นะป้าแพรมาหายางไอ้ค่ะพี่น้อง ป้าแพรก็เลยมีโอกาส ป้าแพรก็เลยแวบลงมาท่งค่ะพี่น้อง จะให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศเด้อ เพิ่นว่าข้าวพันธุ์เตี้ยซั่นนะพี่น้อง เพิ่นว่าข้าวพันธุ์เตี้ย พี่น้องเคยเห็นบ่นี่นะค่ะพี่น้อง นี่เด้อ ป้าแพรละถ่ายให้เบิ่งค่ะ ข้าวพันธุ์เตี้ยนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าข้าวก็ถือว่างามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้โฮงนะ ดกๆ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิต่ำกว่าจักหน่อย บ้านป้าแพรนะเอิ้นข้าวฮ้องข้าวพันธุ์เตี้ยจ้ะนี่นะ เห็นแล้ว ทีมงานเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่พุ้นเด้ เพิ่นเอาอันทีมงานมาแต่บ้านลูกสาวเพิ่นจ้ะนี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย เป็นจังใดเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ม่วน
ลม ลม ลมจ้ะ
ลมบ่คะ
ลมค่ะ
อ๋อ เป็นไง ต้องได้มัดเป็นกำๆ บ่คะแบบนี้นะ
จ้า
โอ้ย ป้าแพรก็เฮาก็เห็น ป้าแพรก็เฮาก็ที่เห็นเกี่ยวข้าวกำมานิดแล้วค่ะพี่น้อง ป้าแพรก็เลยจะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะนี่นะ โอ้ย เพิ่นเกี่ยวข้าวไวๆ เด้อนี่นะ มึงแน่สาวเพิ่นนะ มาแต่บ้านใดเนาะจ้ะนี่นะ
มาแต่ดงมันจ้า
อ๋อ บ้านดงมันเนาะ อยู่จังหวัดมุกเฮานี่แหละจ้า เบิ่งเพิ่นนะ ปกติเคยเกี่ยวแบบนี้อยู่บ่คะ
บ่เคยจ้ะ แต่ว่ามันมาเป็นแบบนี้ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ ข้าวเตี้ย
อ๋อ ข้าวเตี้ยเนาะ สาม
ลมเลยพู้นนะ
เอาพอแล้วปะนี้ อาบัน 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 เบิ่งได้พี่น้อง นางแต่ เอ็ดเบอร์นางแต่ เบิ่งได้อีหล่า ป๊าด เบิ่ง <laughs> หน้าน้ำค่ำในนี้แหละค่ะพี่น้อง มาเบิ่งได้ช็อตเด็ด มีได้เอ็ดเอาอีหลีได้พี่น้องนี่นะ เบิ่งได้ ตาย ไว้มันสูง ไว้มันสูงซ้ำนั้นเลยนะเลย นางแต่ <laughs> ลุกมีได้ได้บาดนี้นะ เอาดึง ดึง ดึง ป๊าด เบิ่งได้พี่น้องนั่นนะ ป๊าด มันล่มคักปานนั้นบ่แต่
ว้าย แม่นเบิดเลยอันนี้
โอ้ย หันหน้าเฮ้อพี่น้อง มื้อไหนนางแต่เอ้ย นั่นนะ
เบิ่งไหนหั่นนะ
โอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เพิ่นโยมบึบๆ เลยจ้ะพี่น้อง มื้อไหนนั่นนะ ใครละบ่คนเกี่ยวกับพัดเตเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ถ้าแม่นคนเกี่ยวสูงเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นด่าเบิ่งแน่ อันนี้ละค่ะ ลูกสาวเพิ่นน่ะจ้ะ โอ้ย ลมคักเนาะ โอ้ย ป้าแพรสิเกี่ยวมีเป็นแล้ว ถ้าว่าเขาอัน เกี่ยวหน้าลมนะ มันสิช้าค่ะ เพราะว่าหน้าผัดมีเคยได้น้ำหั้นนะจ้ะ
แม่นอยู่
โอ้ เป็นเกี่ยวไวไวเนาะ มีแมงมันอยู่บ่คะ
บ่ค่อยเห็น บ่ค่อยมี
เขาเพิ่นก็งามอยู่เด้เนาะ นาเนาะ
งามอยู่ งามอยู่ ข้าวพันธุ์เตี้ยก็ส่ำนี้แหละค่ะ
แม่นแม่นเนาะ เพิ่นว่า โอ้ย เกี่ยว เดี๋ยวป้าแพรสิพาไปเบิ่งแปลงข้างหลังอีกนี่จ้ะพี่น้อง นาท่งเดียวกับพี่น้องเพิ่นนั่นละจ้ะ เพิ่นว่า โอ้ย เกี่ยวมีไปมีมาป้าเอ้ย เพิ่นว่า ก็ฝนเขา นั่งแต่คือมีเอารถเกี่ยวแต่ อ๋อ เกี่ยวกับรถลง รถกับรถ เอ้า ห้องอัน ห้องหน้าแดงผัดคือลงอยู่ได้มื้อวานนี่นะ ห้องหน้าเขาตาจานนะ อ๋อ อันนี้นะล่มเนาะ โอ้ย จนวับวับ โอ้ย ป้าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วสะ นี่จ้าพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวแล้วก็เพิ่นก็สิเป็นมัดๆ ได้ประมาณนี้ละจ้า นี่นะ เฮ็ดเป็นกำๆ แบบนี้ละค่ะพี่น้อง นี่นะ เออ
ก็เหยียบอยู่หั่นแหละ มันหักตีนุ่นๆ
ไคแน่แต่บ่ฮ้อนเนาะ อากาศบ่ฮ้อนเนาะป้าเนาะ อากาศก็แดดก็มีค่อยจ้าค่ะพี่น้อง กำลังพอดีเกี่ยวคักจ้ะ ป้าแพรก็ว่าเราไปลงเกาะมื้อนี้ละจ้ะพี่น้อง แพรขายยางนี่ก็ว่านะ เพิ่งไปเกาะคือเดียวค่ะ มื้อนี้นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งอากาศดีดีจ้ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวกับปิตามันจ้ะแบบนี้นะ <laughs> เงินได้แล้วบ่นั่งแต่ โอ้ย รูปคักเนาะ ได้ปลาบ่
ได้ปลานะ
โอ้ย พัดลมคักจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
ถึงเฮ็ดจะเอามีท่านดอก
อ๋อ ผัดสิติดลมบ่ติ อ้าว เดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่งเฮ้ยเทิงนะคะพี่น้องเด้อ ว่าไหนเลยเนาะ สาวน้อยน่ะ เมื่อยบ่อีหล่า นั่น เพิ่นมีได้เมื่อยได้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะสาวน้อย เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเก่งแต่เพิ่นน่ะ อุ้ย ฟ้อนข้าวน่ะเป็นตาอ่อนซ้อนเด้พี่น้อง มึงเด้ ข้าวน่ะกระจายอยู่เพิ่นน่ะ ข้าวน่ะจะลาบอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นท้อข้าว นั่นว่าจะปิดก็ นางหยังก่อน นางกิบมาเด้อ ผู้สาวกิบเอ้ย เอาโซ่ผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวนำดูอีหล่า
มาเด้อ ผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวเด้อ
เอ้ย เอาหันเงยหน้าให้ผู้บ่าวเบิ่งแหน่ เอ้ย เกี่ยวข้าวเก่งซะได้นี่ก็ดี นางกิบมาจากดงมัน ทางไปเมืองพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ทางไปมุกดาหารพุ้นล่ะค่ะ ป้าแพรกะขอเว้าลาวนำเพิ่นเด้อ นานๆ สิได้เว้าเนาะ นานๆ สิพี่น้อง มีพี่น้องทั้งพุ่นเพิ่นมาจ้ะ เมื่อยอยู่บ่ล่ะ
บ่จ้ะ
โอ้ย บ่เมื่อยเด้อ เพิ่นน่ะเก่งแท้ๆ เด้อ เอา เดี๋ยวขอไปเบิ่งทางนั้นก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เลยจ้า พี่น้อง ป้าแพรสิพามาเบิ่งข้าวพันธุ์เตเพิ่นเด้อจ้ะ นาของน้าวังหันนั่นละจ้ะพี่น้อง เจ้าเดียวกัน อันนี้นะ ลูกเขยเพิ่นมาตัดเฮอค่ะ เพิ่นเฮาก็ตัดปีแรกค่ะ ป้าแพรก็ไม่เคยเห็นเขาตัดข้าวจ้า เคย ป้าแพรก็เคยเบิ่งแต่คลิปค่ะ ป้าแพรมีโอกาสก็เลยมาเบิ่งเฮอ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซะแหน่ค่ะพี่น้องนี่นะ เบิ่งเด้ ข้าวเพิ่นน่ะเลยงามค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ พันธุ์เตซะแหน่ค่ะพี่น้องนี่นะ เบิ่งแน่ ป๊อด ปีหน้าป้าแพรว่าละลองเซอเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ป้าแพรเห็นแล้วจ้ะบัดนี้นะ เพิ่นว่า ว่าแต่เฮาได้ปุ๋ยเซอว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งแน่ งามอีหลีเด้อ ท้อข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่นี่นะ อื้อหือ สะออนนะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่นะ ข้าวนะ ป๊าด โอ้ย งามคักพี่น้อง ไป เดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่งเพิ่นตัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามไปเลยค่ะ ถ้าไปเคอกับเสียงเคิงอาจสิดังก็ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ที่เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะพี่น้อง งามงามค่ะพี่น้อง ข้าวน่ะ โอ้ย เป็นตาออนซอน ป้าแพรก็ได้ยินแต่เขาเพิ่นเว้าค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าข้าวพันธุ์เตนะ ได้ข้าวเถอะเด้อ เพิ่นว่านะ หลาน หน้าหลานค่ะ เฮ้อ นั่นน่ะ เดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่ง เพิ่นว่า อุ้ย เกี่ยวมีไปมีมาป้าเอ้ย ว่าซั่น เดี๋ยวตามไปเบิ่งเพิ่นทั้งเคอๆ เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเสียงดังหรือว่าเสียงรบกวนกับป้าแพรขออภัยหลายๆ นะคะ ฮ้อนก็ฮ้อนเลยค่ะ ดูสินะพี่น้อง ป้าแพรไม่ได้ถือหมวกมาเลยจ้ะวันนี้นะ เพิ่นว่านะ ถ้ามันเกี่ยวผู้เดียวนะ ใช้เครื่องก็ไหวอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นว่านะ เราก็หาก็ตัดปีแรกจ้ะ หาก็ตัดปีแรก เราว่ามันยังไม่ทันได้เคย ยังไม่ทันได้ลอง หาก็ปีแรกนะจ๊ะนี่นะ ลองเบิ่งปีแรกก็ได้การอยู่ แล้วว่าถ้ามันเกี่ยวผู้เดียวก็ใช้เครื่อง ก็ใช้เครื่องดีกว่าจ้ะ เราเว้านะ แต่ว่าเฮือนี่ของเพิ่นก็ดีอยู่จ้ะ เฮือนี่ของเพิ่นแห้งจ้ะ ไวๆ อยู่แล้วพี่น้องเนาะ ไปเทื่อละสี่แถว สี่แถวค่ะพี่น้อง สำหรับการตัดข้าวส่ำนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่งเฮือเทิงค่ะพี่น้อง โอ้ย ออนซอน ออนซอนหลายค่ะพี่น้อง แหน่ หญ้าเพิ่นก็มีดีได้เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย เพียงแอวป้าแพรค่ะนี่นะ เพียงแอวเพียงเอิกจ้ะ ถ้ารวมทั้งใบก็สิประมาณเอิกป้าแพรค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเฮือเทิงหรือแดงข้างหน้าจ้ะนี่นะจ้ะ ตามไปเลยค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งลมเย็นดีดีค่ะพี่น้อง ป่าไม่ได้เสื้อหมวกด้วยค่ะพี่น้อง แต่ก็เย็นดีอยู่ค่ะ ไปแล้วค่ะ อันนี้ที่เพิ่นเกี่ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ เกี่ยวเพิ่นสิเอ็ดมันมัดเอ็ดกำๆ อันนี้เพิ่นว่าสิได้ไวกว่าที่เฮาเอ็ดแบบเป็นฟ้อนค่ะ แบบนี้ก็จะแห้งไวค่ะพี่น้อง ปกติเพิ่นก็สิเอ็ดเป็นฟ้อนๆ แบบนี้แหละค่ะ อันนี้ที่หลานเพิ่นเกี่ยวไว้แล้วค่ะนี่นะ เกี่ยวผู้เดียวเพิ่นเลยค่ะนี่นะ เพิ่นไปกินน้ำอยู่ทั้งเทิงค่ะ เพิ่นว่า โอ้ย เกี่ยวมีไปมีมาป้าเอ้ย เพิ่นว่าข้าวน่ะเป็นตาออนซอนหลายพี่น้องนั่นนะ อื้อหือ มันนี่ค่ะพี่น้อง ป๊าด ตาป้าแพรก็ไม่ค่อยจะเห็นหงค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นตาออนซอนบ่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแน่ กอข้าวน่ะ โอ้โห แล้วเพิ่นก็สิมีก้อยเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าสิซ้ำนี่ ข้าวน่ะกะจบอยู่จ้ะพี่น้อง ถึงว่าต้นเพิ่นจะเตะ แต่เพิ่นก็จะมีล้มหั้นนะจ้ะ เพิ่นก็สิซ้ำนี่ของเพิ่นว่าซั่น โอ้ย ออนซอน ออนซอนหลายค่ะพี่น้อง แหน่ ขนาดผู้พี่กับเจ้านึงค่ะพี่น้อง เพิ่นก็โง่ อันนั้นกะตาแหะเพิ่นจ้ะ อันนี้นะเราไว้ตาแหะจ้ะพี่น้อง นี่กะอ่างเพิ่นเอาไว้หม่องล้างขี้ตมยามเพิ่นมาซั่นเด้ค่ะพี่น้อง ยามดำไฮ่ดำนาหรือว่ายามเกี่ยวข้าว เพิ่นสิเฮ็ดหนองน้ำไว้จ้ะ เด้ ขอข้าวเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่แหละข้าวพันธุ์เตี้ยเดียวจ้ะนี่นะ โอ้ย ตาออนซอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งามมากๆ เลยค่ะ โอ้ เป็นตาออนซอน เดี๋ยวป้าแพรต้องเปลี่ยนกระปุใหม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งป้าแพรเด้อว่าสิงามคือของเพิ่นบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะ แต่ตอนนี้ก็สิไม่ได้ค่ะ ย่านย้อนแสงค่ะพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแพรวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่คืออยู่ไกลก็ฮักแพงกันคือเก่านะคะ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
กลับแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวพ้อๆ เดี๋ยวใหม่เด้อจ้า พ้อๆ กันใหม่เลยล่ะเด้อ
ดำนาจั่งมาใหม่เด้อ เบิ่งข้าวเต้น่ะ
จ้า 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 ได้ ได้ค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนนะจ้า